เอามาบนให้อายได้กินน้ำกันละคนไปได้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยไม่แน่ โอ้ยอีปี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 เจ็บหลายโอ้ยอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอ่ะอีปีอีปีแน่อายเสียขาใจตายย้อนว่าปูอีปี ปูอีปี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 เจ็บหลายปูอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอ่ะอีปีอีปีแน่อายเสียขาใจตายย้อนว่าปูอีปี เธอจึงไปหาคนโบอยู่ฟ้าผู้ไปเอามาบนให้อายได้กินน้ำกันละคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยไม่แน่ โอ้ยอีปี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 เจ็บหลายโอ้ยอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอ่ะอีปีอีปีแน่อายสิขาใจตายย้อนว่าโบอีปี โอ้ยอีปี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 เจ็บหลายโอ้ยอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอ่ะอีปีอีปีแน่อายสิขาใจตายย้อนว่าโบอีปี
เข้าไปข้างใน กูอยู่ไหนวะ เข้าไปข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อยบ่เมื่อยบ่ อันคนหาปลาน่ะนะเมื่อยบ่ ได้หลายบ่คะ เอามาแบ่งแน่เด้อ มวนบ่คะอ้ายมวนบ่ เป็นน้ำไปตะมวนเนาะถึงไตก็ได้นะ อ่ะ ตรงนี้ จัดให้ตามคำขอนะคะคุณแม่ขอมา สลับผลัดเปลี่ยนกันขึ้นกันลงแล้วกันนะคะ เติมเมื่อยกันจักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ
จะจัดให้ตามคำขอนะคะเนาะ ผัวเขาผู้เบาข่อย เอาขอเสียงคนมาผัวเขาได้แล้ว โอ้ ก็หลายแท้เนาะ
แต่เป็นผู้เบาข่อยเมียบ่อยู่หนูก็ต้องถอยตบตากับหัวเพิ่นแกล้งยิกแกล้งยอบอกฮักแล้วอ้ายก็เธอจะหนัก เหลือเกินห้ามใจเอาไว้บ่อยู่ ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอายบ่พอ น้องกาสิขอเป็นรอง ใจกันเฮ็ดทางความฮักบ่ให้เศร้ามอง อายมีเมียสองรับรองคนเขาอิจฉา ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอายบ่พอ น้องก็สิขอเป็นรอง ใจกันเฮ็ดทางความฮักบ่ให้เศร้ามอง อายมีเมียสองรับรองคนเขาอิจฉา จะให้ตามคำขอนะคะ
ขออนุญาตพี่ขออนุญาตน้องครับ เสียงหมอนี่คือรอ นักร้องเพิ่นว่า เป็นดอกสะเบ บานแรงอยู่ทางหาดเช ขึ้นทอดบ้านเฮาแค่เด ผู้อยู่ทางนั้นจะเป็นจังใด แต่แค่พอข่าวผ่านความ หอกทางออนไลน์มันกับบ่ค่อยสีบหัวใจ คือจังใด พบพ่อหน้ากัน หอบเอาความฝัน เดินทางจากบ้านสู่กรุง วาสนาของคนบ้านทุ่งมาสู่งานเมืองศรีวิไล มือจากบ้านเฮา คำพ่อแม่เท่ายังคอยเตือนใจ สู้เอาเด้อเจ้าอย่าเลวไหล ตั้งตั้งตัวใดให้เฝ้าคืนมา ดังดอกสะเพ เคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะเพ อยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพาจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงนอนกลางป่าสีเป็นเมืองใหญ่ยังความจนบังคับเลยใด จังต้องจากจร เบิ่งดอกสะแบง บานแรงอยู่ทางหน้าเฟ อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด้บัดยามคิดฮอดแล้วมันใจหาย บอกเคยลืมตนยังเป็นคนเก่าแม้จากมาไกล จากวันเด้อเมื่อฟ้าเป็นใจ สิกลับไปเป็นแสดง บ้านเฮา อีสานพัดดินครับดอกสะแบง ดอกสะแบงนี่มีหลายแบบเลยครับ มีดอกสะบันหน้าดอกสะแบงดอกบานหน้าหน้าตาคล้ายกันครับพี่น้อง ดังดอกสะเพ เคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ต้องมาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพาจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงนอนกลางป่าที่มันเมืองไกลอยากความจนบังคับเลยใด จังต้องจากจร เบิ่งดอกสะแบง บานแรงอยู่ทางหน้าเพจ อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด้อ บางยามคิดฮอดแล้วฝันใจแห้ง บอกเคยลืมตนยังเป็นคนเก่า แม้จากมาไกล เมื่อฟ้าเป็นใจ สิกลับไปเป็นสะแบงบ้านเฮา คันบ่ติดว่าทั้งรถแห่มีไฟสองร้อยยี่สิบแลนอยู่ อยากให้สาดน้ำสาดดอกใหญ่ๆขึ้นมาทั้งรถแห่ได้บาทด้วยนะครับ มันหอนแต่ว่าสาดก็ได้ได้ไอ้ ระเบิดโลกนี่ <laughs> จะได้ดังก็พอแล้วครับ เอาจะให้ดังก็ขออาจารย์บัวร้อยบัวร้อยโอ้แนวเย็นๆกับพวกกินเนาะคือน้ำแข็งใสของหวานไปจังสัน สายเพื่อชีวิตครับ พิเศษสำหรับป๋าหาพิษก่อน หาร้อย ดัชนี ห้าดัชนีจากยูไล